ระวังโดนปาด ลิเวอร์พูลเจอยักษ์ใหญ่จ้องแย่งเป้าหมายเดียวกันลุ้นเสริมรายที่ 4 มีทีมพร้อมปาด ลิเวอร์พูลอาจโดนทีมยักษ์ใหญ่แย่งคว้าตัวแข้งเป้าหมายหลังยังลุ้นเสริมทัพรายที่ 4 เว็บไซต์ 9 Minutes สื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมันพร้อมร่วมวงแย่งคว้าตัวคันวินฟิลิปกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่แสดงความสนใจมานาน ลิเวอร์พูลยังหวังเสริมทัพแดนกลางในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากเซ็นสัญญาผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแล้ว 3 ราย คืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก ซโบสไล และวัตารุ เอนโด โดยแหล่งข่าวระบุว่าคันวินฟิลิปยังได้รับความสนใจจากหงส์แดงและอีกหลายสโมสรทั่วยุโรปแม้ว่าเจ้าตัวจะยังพร้อมอยู่แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนซิตี้ต่อไปก็ตาม แต่ล่าสุดลิเวอร์พูลอาจจะต้องระวังบาเยิร์นยังคว้าตัวคันวินฟิลิปเนื่องจากกุนซือโทมัสทูเคิลเคยเห็นฟอร์มมาแล้วสมัยคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเชลซีซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนเชลซีปาดหน้าคว้าแข้งเป้าหมายถึง 2 รายด้วยกัน คือมอยเซสไกเซโดจากไบรตันเอ็นโฮฟอัลเบียนตามด้วยโรเมโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตัน สาเหตุที่บาเยิร์นหันมาสนใจแย่งตัวคันวินฟิลิปเนื่องจากสถานการณ์ของไลอันกาเฟนแบร์ยังไม่ชัดเจนหลังจากลิเวอร์พูลกับแมนยูยังลุ้นเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 21 ปีจากเสือใต้ทำให้ยอดทีมบุนเดสลีกาต้องเล็งหาตัวแทน โวยเยอะไปบรูโน่ แฟร์นันด์โดนวิจารณ์ไม่เหมาะเป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ด กองกลางชาวโปรตุเกสถูกอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกวิจารณ์ว่าวางตัวไม่เหมาะสมกับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้ปีศาจแดง คริส ซัตตัน อดีตกองหน้าของแบล็คเบิร์นโรเวอร์และเชลซีแสดงความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์บรูโน่ แฟร์นันด์ว่าไม่เหมาะสมจะรับบทบาทเป็นกัปตันทีมจากผลงาน 2 นัดที่ผ่านมามิดฟิลด์วัย 28 ปีได้รับตำแหน่งกัปตันทีมแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ในฤดูกาลนี้แต่ทีมปีศาจแดงมีผลงานที่ไม่ค่อยน่าประทับใจนักจาก 2 นัดแรกที่เขาสวมปลอกแขนลงสนามโดยชนะวูฟแฮมป์ตันแบบหวุดหวิดในนัดแรก 1-0 ก่อนจะมาแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในนัดที่ 2 โดยสกอร์ 2-0 โดยเขาได้วิจารณ์ถึงแฟร์นันด์ว่าบรูโน่ แฟร์นันด์เป็นคนแรกสุดที่ควรจะมองตัวเองและทีมของเขาก่อนที่จะไปมองที่ผู้ตัดสินและคำตัดสินของกรรมการสำหรับผมบรูโน่ แฟร์นันด์ไม่ควรได้เป็นกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรเลยเขาไม่ใช่ผู้นำนั่นคือภาพรวมของเขา มันเกี่ยวกับการแสดงความรับผิดชอบในฐานะกัปตันและผลสรุปก็คือจาก 2 นัดแรกของฤดูกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาเหมือนกำลังเล่นอยู่ใน testimonial match พวกเขาเหมือนทีมที่กำลังติดอยู่ในช่วง pre-season และเขาต้องเป็นคนยกระดับขึ้นมาต้องแสดงคุณสมบัติของความเป็นผู้นำให้มากกว่านี้ไม่ใช่ไปโทษแต่ผู้ตัดสิน